ย้อนฟัง เชน พูดถึงประวัติคฤหาสน์หรู 200 ล้าน เจ้าที่หลังนี้เป็นคนในรัชกาลที่ 8 จากกรณีที่มีการโพสต์ภาพขายบ้านหรูในกลุ่มปิดเฟซบุ๊กขายบ้านหรูคฤหาสน์หรูบ้านเศรษฐี ประกาศขายบ้านด่วนต่ำกว่าราคาประเมินของผู้บริหารนักแสดงดังในราคา 125 ล้าน หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตจำได้ว่าบ้านหลังนี้คล้ายกับบ้านของเชน ผู้บริหารอมาโด กรุ๊ปที่กำลังมีปัญหาเรื่องของธุรกิจในขณะนี้ ซึ่งต่อมาเชนก็ได้มายอมรับว่าตนได้ประกาศขายบ้านหลังนี้ตั้งแต่ปี 64 แต่ว่ายังขายไม่ได้ จึงจ้างเอเจนซี่มาช่วยขายอีกแรง ทั้งนี้หากย้อนไปเชนเคยพูดถึงบ้านหลังนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจ ในรายการตีท้ายครัว ปี 60 ว่าตนเจอบ้านหลังนี้เมื่อกลางปี 59 ตอนแรกไม่ชอบเนื่องจากราคาสูง 200 ล้าน ทั้งดูอีกที่ที่ราคาต่ำกว่านี้เอาไว้เพราะต้องการเก็บเงินส่วนหนึ่งไปเที่ยว ประกอบกับยังไม่ชัดเจนในธุรกิจขายของยอดไม่เยอะ ขนาดหลายร้อยล้าน เจอหลังนี้ก็ท้อได้แต่คิดในใจไม่กล้าบอก เจมส์ การกัลยา ภรรยา เพราะว่าภรรยานั้นชอบ เชนจึงทั้งบนทั้งขอ มีสินแสมีหมอดูมาช่วย แล้วบังเอิญสืบไปสืบมา ได้รู้ว่าเจ้าที่หลังนี้ เป็นคนในรัชกาลที่ 8 ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต โดยอาจจะเป็นโจรขึ้นบ้านหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าที่หลังนี้รอภรรยาของเชนอยู่ เพราะเป็นพี่สาวของเขาเมื่อชาติที่แล้ว ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ